สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ JC Store ค่ะ รายการที่หยิบสินค้าในคลังของ เจ แอนด์ ซี นับหมื่นรายการมาแนะนำกันอีกเช่นเคยกับพนักงานส้มค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับหลายคนนะคะที่อาจจะบอกว่ามีปัญหาผิวเนี่ยดูแห้งกร้าน ดูแบบว่าดูเหี่ยวย่นนะคะ หรือว่าไม่ขาวกระจ่างใสค่ะ ส้มมีหนึ่งนวัตกรรมใหม่ที่มีครีมนะคะ คือมันเป็นเปรียบเสมือนครีมบำรุงผิวที่เป็นนวัตกรรมใหม่ แล้วก็บำรุงผิวอย่างล้ำลึกจาก Joy and Coy Corporation มาฝากกันด้วยค่ะ นั่นคือนี่เลย ชาดาน Monalis Day and Night Glow Cream นั่นเองแหมพูดถึง Glow Cream แล้วก็เป็นอะไรที่ดูเหมือนเป็นนวัตกรรมที่มีความล้ำลึกแล้วก็สุดยอดใช่ไหมคะ ด้วยนวัตกรรมของเขาค่ะ ก็จะมีสารสกัดมาจาก Triple Boost นะคะที่ผสมผสานด้วยคุณค่าจากทองคำเปปไทด์ยังไม่หมด มีสารสกัดมาจากรังนกบริสุทธิ์ด้วย อุดมไปด้วยแร่ธาตุไฟเบอร์ต่างๆ คอลลาเจนก็มี โปรตีนก็มี และมีกรดอะมิโนถึง สิบเก้า ชนิด และก็ อี จี เอฟ ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะยังมีสารสกัดมาจากเมือกหอยทากอีกด้วยอุดมไปด้วยทั้งคอลลาเจนต่างๆ ที่มาจากธรรมชาติ แร่ธาตุที่เป็นประโยชน์ต่อผิวหน้า และสารอาหารที่เป็นประโยชน์ต่อผิวหน้านานาชนิดค่ะ เขาจึงบอกว่านวัตกรรมของ Monalis Day and Night Glow Cream เนี่ยมันสามารถที่จะป้องกันและช่วยในการลดเลือนริ้วรอยได้เป็นอย่างดีและมีประสิทธิภาพถึงมากที่สุดค่ะ นอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมเขายังรวบรวมนะคะที่ช่วยในการฟื้นฟูผิวที่มันดูอ่อนล้ามามากแล้ว หรือว่าผิวที่ดูแห้งกร้าน ไม่กระจ่างใสให้กลับมาดูมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่ง นอกจากนี้ยังเผยผิวให้ดูชุ่มชื้นขึ้น ทำให้ผิวดูตรึง อ่า ดูตึง ดูกระชับ ดูอ่อนนุ่ม ดูอ่อนเยาว์ ดูอ่อนวัย เผยความขาวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติค่ะ ซึ่งสำหรับนะคะใครที่สงสัยว่าเอาอย่างนี้เนี่ยต้องทาตอนไหน ตอนเช้าหรือเปล่า หรือว่าก่อนนอนบอกเลยค่ะ Monalis Day and Night Glow Cream เนี่ยเป็นเปรียบเสมือนว่าคุณมีหนึ่งกระปุกแบบนี้คุณสามารถใช้ได้ทั้งตอนกลางวัน แล้วตอนกลางคืนมันเป็นเหมือนอารมณ์ day cream แล้วก็ night cream อ่ะมีหนึ่งกระปุกไม่ต้องพกอย่างอื่นให้มันยุ่งยากเอาไปต่างจังหวัดก็ง่าย เพราะเป็นนวัตกรรมใหม่ เป็นครีมบำรุงผิวที่มีการบำรุงถึงผิวชั้นใน เผยความกระจ่างใสใช้ได้ทั้งผู้หญิงและคุณผู้ชายหรือบางคนมีผิวหน้าที่ไม่ดีเลย สิ่งเหล่านั้นก็จะลดเลือนหายไปถ้าคุณใช้ Monalis Day and Night Glow Cream เป็นประจำนะคะ วิธีในการใช้ค่ะ ไม่ใช่แค่ทาทั่วใบหน้าอย่างเดียวนะ ทาทั่วลำคอก็ได้ ถ้าสมมุติว่าใครที่ทาบางคนเนี่ยลำคออาจจะดูเหี่ยวย่นดูกระชับ ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องนะคะ ตรงลำคอก็จะดูกระชับดูตึงมากยิ่งขึ้น ใช้ได้แล้วก็เช้าแล้วก็ก่อนเย็นนั่นเองค่ะ แต่ว่าคำเตือนไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์อะไรก็แล้วแต่อย่าลืมนะคะว่าต้องอ่านคำเตือนและวิธีการใช้ทุกครั้งก่อนใช้งานเพื่อจะทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพสูงที่สุดค่ะ ราคาทั่วไปถ้าไม่ใช่สมาชิกของ Joy and Corporation นะ Monalis Day and Night Glow Cream เนี่ย หนึ่ง พันห้าร้อย บาท แต่ถ้าคุณเป็นสมาชิก Joy and Coin อยู่แล้วราคาเพียงแค่ หนึ่งพันสองร้อย บาทพกไปไหนก็ได้และยังได้ พี วี ไปสะสม หนึ่งร้อยสามสิบ คะแนนอีกด้วย ถ้าอยากได้ตอนนี้ทำไงคะสำหรับคุณผู้ชมที่เป็นสมาชิกนะของ Joy and Coin Corporation นะคะ สามารถกดดาวน์โหลดได้เลยนะคะ ก็คือกดดาวน์โหลดพิมพ์คำว่า JC MCommerce นะคะ หรือว่ามี Application นี้แล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code ได้ตรงนี้แล้วก็สั่งซื้อได้เลยง่ายๆหน้าจอค่ะ และอีกหนึ่งช่องทางไปได้เลยจ้า เจ ซี Shop ทุกสาขาทั่วประเทศมีขายแน่นอนและประเทศเพื่อนบ้านนะคะ และวันนี้หมดเวลาส้มแล้วกับรายการ JC Store อย่าลืมนะคะว่าใครที่อยากจะมีหน้าขาว หน้าใส อยากจะมีหน้าที่ดูอ่อนเยาว์ดูอ่อนวัยให้กลับมาชุ่มชื่น เด้งดึงตึงอีกครั้งเนี่ยใช้ได้นะผู้หญิงและคุณผู้ชายต้องให้ Monalis Day and Night Glow Cream ดูแลผิวหน้าของคุณนะคะ วันนี้ลาไปก่อนกับพนักงานส้ม สวัสดีค่ะ